พอดีว่าปันไปดู CIY มา แล้วก็เจอเทปข้าวแกงกะหรี่หมูทอดมันน่ากินมาก ปันอยากลองทำเองดู แต่ว่าปันขี้เกียจทอดหมู ปันก็เลยจะทำแค่แกงกะหรี่หมูธรรมดาดีกว่า เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาดีเหมือน CIY ไหม อ่าขั้นตอนแรกหั่นผักค่ะ ปานหั่นมันฝรั่งก่อนละกัน ปานหั่นเต๋าเนาะ อึบ สองหัว เราต้องหั่นให้มันแบบพอพอดีกัน มันจะได้สุกพร้อมๆกัน อ่าโอเคค่ะ ต่อไปก็แครอท แครอทหั่นยากอ่ะ อึบ ชิ้นประมาณนี้นะ พอพอกับมันแหละ กระเด็นกระเด็นกระเด็น หัวหอมหั่นเต๋าเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นเต๋าเต๋าเล็ก หั่นหัวหอมหั่นไงนะ อ่ะ หั่นหั่นครึ่งก่อนใช่ปะ แล้วก็ แนวนี้ เทคนิคนี้มาจาก CIY เลยค่ะ ตรงๆ แสบตา น้ำตาจะไหล หยุดหั่นหัวหอมได้ไหมคะ โอเค เสร็จแล้ว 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 สับกระเทียม แอปเปิลครึ่งลูก อ่ะ ที่ขูดใช้ด้านนี้ เนาะ มันจะออกมาเป็นเนื้อยุ่ยๆมั้ง ไม่ออกมาเป็นน้ำอ่ะ น้ำเต็มเลยอ่ะ ชามดีกว่ามั้ง ชามใหญ่มาก เลือดออก ระวังนะ ควรไปล้างก่อนใช่ไหม คัดคัดไปแล้ว มีบาดเลย แต่เราต้องทำต่อนะ มา เออ แล้วทำไมตะกี้ใช้มือซ้ายขูดเนาะ มันในบาดแน่เลย โอเค เพื่อความปลอดภัยของนิ้วเราจะพอ ต่อไปขูดขิง ปันว่าใครอยากทำสูตรนี้ไปดู CIY ดีกว่านะ แบบว่าปันมั่วมากเลย ดูปันเอาฮาก็พอ ทำตาม CIY เถอะ เฉพาะเทปนี้นะ เทปอื่นทำตามได้ สุดท้ายแล้วหั่นหมู ปันจะหั่นเต๋า หั่นไม่เป็นนะหมูอ่ะ อันนี้หมูสันนอก เราใช้สามชิ้น มันดูมันน้อยดีเนาะ ปันหั่นใหญ่ไปไหมเนี่ย ได้ละมั้ง หั่นเสร็จแล้ว ต่อไปเราไปที่หม้อกันเลย จะผัดแล้วนะ น้ำมันสองช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง อย่างแรกที่เราจะผัดคือหอมใหญ่ ครีผัดเลยนะ ใส่ยางนะ น่าใส่ยางนะ มันยังขาวๆอยู่เลยดูดิ โอเค เริ่มเริ่มได้แล้วแหละ เดี๋ยวต่อไปปันใส่หมูเนาะ แต่ตอนนี้ปันซูมก่อนละกัน โฟกัส อ่า ใส่หมูแล้ว โอ้เยอะมาก คนหันให้กล้องเห็นใช่ป่ะ แน่ หอมมากเลยอะ ไม่ไหวแล้วหิวข้าว เอหมูเริ่มขาวแล้ว เดี๋ยวปันใส่ผักเลยนะ เย่ สีสันสวยงาม น่ากินมาก ชอบจัง อ่า ใส่สาเกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดต่อ โอเค ผักปันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะ CIY เขาบอกว่าให้เอาผักใส่หม้อ แล้วก็ต้ม แต่ว่า เขาบอกว่าความอร่อยอยู่ที่กระทะ และกระทะเราก็ใหญ่มาก ปันก็เลยจะใส่น้ำลงไปในนี้เลย อ่า ตอนนี้เราก็แค่ต้มจนให้มันผักนุ่มเนาะ ปิดฝาเลยละกัน โอเค อ่า น้ำเดือดแล้วเราใส่กระเทียมเนาะ สองช้อนชา แล้วก็แอปเปิ้ลกับขิงขูด อ่า แค่นี้แล้วเราจะต้มต่อปิดฝาละกัน รอดูเนาะ อ่า เดือดแล้ว ปุดปุดปุดเลย ต่อไปเรามาปรุงกันเลย ก่อนปรุงก็เปลี่ยนเป็นไฟอ่อน ใส่ซีอิ๊วญี่ปุ่นหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา พริกไทย หนึ่งส่วนสี่เหมือนกัน คนก่อน อ่า ใส่ก้อนกะหรี่สามก้อน แล้วก็คนจนก้อนกะหรี่ละลาย โห กลิ่นแกงกะหรี่เต็มๆเลย โอเค สุดท้ายแล้วใส่เนยหนึ่งช้อนโต๊ะเนยนิ่มเนาะ เฮ้เนยละลาย เนยละลายหมดแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เห็นไหมมันก็ออกมาเป็นแกงกะหรี่เหมือนกัน งั้นเราไปกินเลยดีกว่า ข้าวราดแกงกะหรี่ ต้องราดข้าวแบบนี้ โอ้ยมันได้อยู่นะ เหมือนในเมนูเลยอะ นี่ น่ากินสุดๆไปเลย จะกินแล้วโรยพริกก่อนนะ กินเลย เย้ คอหมู หูยน่ากิน หืมอร่อยนี่แหละแกงกะหรี่ใช่เลย เหมือนที่ร้านเลยอะเห็นไหมปันก็ทำได้ อร่อยด้วย จบแล้วทำถ่ายกิน เย้